คุณเคยสงสัยหรือเปล่าคะว่าทำไมคนเราจึงแตกต่างกัน ทำไมบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ ในขณะที่บางคนไม่เคยทำอะไรได้ใกล้เคียงกับคำว่าสำเร็จเลย ทำไมบางคนหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ในขณะที่บางคนพยายามแทบตายก็เป็นได้แค่อยู่รอดไปวันๆ ลองมาดูสถิติที่เขาสรุปเอาไว้ในหนังสือนะคะ เขาบอกว่า คนไทย 100 คนจะมีเพียงแค่1คนเท่านั้นที่เกษียณได้อย่างมั่งคั่ง หมายความว่าไม่มีปัญหาเรื่องเงินเลยตลอดชีวิต ในขณะที่ 4% จะเกษียณแล้วมีเงินแค่พอกินพอใช้ และอีก 95% ไม่สามารถเกษียณได้อย่างมีความสุข คือเกษียณแล้วก็ยังมีปัญหาเรื่องเงินอยู่นั่นแหละค่ะ ส่วนการสำรวจบัญชีเงินฝากของไทย 1% เท่านั้นที่มีเงิน 10 ล้านบาทขึ้นไป ยิ่งเห็นเปอร์เซ็นต์ของตัวเลขเหล่านี้ เรายิ่งเห็นถึงความแตกต่างของคนเป็นอย่างมากเลยค่ะ แล้วอะไรล่ะที่ทำให้คนเราแตกต่างกันราวฟ้ากับเหว บางคนเป็นศิลปิน ขายรูปรูปเดียวได้เป็นร้อยล้าน อยู่ได้ทั้งชีวิต แต่บางคนขายรูปได้หลักร้อย ต้องขายเป็นพันๆรูปก็ยังไม่ได้เท่าศิลปิน หรือบางคนเป็นนักแสดงได้เงินเพียงรายวัน แต่บางคนแสดงถ่ายแชะแชะเพียงไม่กี่ตอนได้เงินหลักแสน หรือแม้แต่บางคนทำธุรกิจ บางคนมีเงินหลั่งไหลเข้าบัญชีในทุกๆวันจากการทำธุรกิจของเขา ในขณะที่บางคนทำธุรกิจเหนื่อยแทบตายวันละ 8-12 ชั่วโมง แต่รายได้ยังไม่เท่าของคนที่ทำธุรกิจได้อย่างมีกำไรเป็นล้านเลยค่ะ นี่อะไรกัน อะไรที่ทำให้คนเราแตกต่างกันขนาดนี้ คุณรู้ไหมคะ การศึกษาหรือเปล่า หรือว่าเป็นความฉลาด หรือเป็นเพราะพวกเขาบางคนเป็นอัจฉริยะ หรือว่าบางคนเขาอาจจะเกิดมาในตระกูลที่ร่ำรวย หรือมีต้นทุนมากกว่า ถ้าสิ่งเหล่านี้เป็นตัวแปร เป็นเหตุผลที่มาว่าทำไมคนเราจึงสำเร็จแตกต่างกัน คนที่มีโอกาสได้เรียนหนังสือหรือว่าเรียนไม่จบ แต่วันนี้เขากลายเป็นเศรษฐี กลายเป็นบุคคลในตำนานที่คุณเคยได้ยินได้ฟังจากเรื่องเล่าของคนสำเร็จระดับโลกล่ะคะ คุณจะอธิบายเรื่องนี้ว่ายังไง ถ้าเกิดคุณคิดว่าเป็นเพราะชาติตระกูล เป็นเพราะมีต้นทุนที่มากกว่าแล้วล่ะก็ นั่นไม่ใช่แน่ๆค่ะ คนที่เคยถูกตราหน้าว่าเป็นคนโง่ เรียนรู้ช้า สอบตก ไม่ฉลาดเหมือนคนอื่น แต่วันนี้เขากลับร่ำรวย เป็นเจ้านายของคนที่ฉลาดฉลาดหลายๆคน บางคนเกิดมาในครอบครัวที่ยากจน บางคนติดลบ บางคนไม่มีแม้แต่อาหารที่เพียงพอ บางคนเป็นโรคขาดสารอาหาร แต่วันนี้บุคคลที่เอ่ยมา เขากลับกลายเป็นบุคคลที่ร่ำรวย เป็นบุคคลที่เรารู้จัก และเป็นคนระดับโลกด้วย นี่ถ้ามองกันดีๆ เหตุผลทั้งหมดไม่ใช่เรื่องที่จะทำให้คนเราแตกต่างกันได้เลย ดังนั้นมันต้องมีอะไรสักอย่างสิ มันต้องมีอะไรที่ส่งเสริมพลังวิเศษในตัวเขา สองแขนสองขา สิ่งที่เขามีเหมือนกับเรา เวลา 24 ชั่วโมงก็มีเหมือนกับเรา แล้วอะไรล่ะ ทำให้คนแตกต่างกัน คำตอบนะคะ นั่นก็คือ mindset ค่ะ mindset ก็คือความคิดทัศนคติของคน mindset นี่แหละ จะเป็นตัวกำหนดผลลัพธ์ในชีวิตของคุณ คุณจะมีผลลัพธ์ในชีวิตเท่ากับขนาดของ mindset ของคุณค่ะ ทั้งความกว้าง ทั้งความลึก ทั้งทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณ ถ้าพูดแบบนี้คุณไม่เห็นภาพ คุณลองนึกดูนะคะ ถ้ามีแก้วอยู่หนึ่งใบ แล้วเปรียบแก้วเป็นขนาด mindset ของคุณ ถ้าคุณหาเงินไม่ว่าคุณจะหาได้มากมายแค่ไหน แต่คุณก็จะใส่เงินได้เท่ากับขนาดแก้วใบนั้น ยิ่งถ้าคุณมีความคิดหรือมี mindset ที่คับแคบ ขนาดเงินที่คุณจะหามาได้ มันก็จะไม่เพียงพออยู่ดีค่ะ แต่ถ้าคุณขยาย mindset ของคุณให้ใหญ่ คุณมีความคิดที่กว้าง คุณจะสามารถหาเงินได้มากเหมือนกับคน 1% ที่เขาหาได้ เพราะ mindset นี่แหละค่ะ เลยทำให้เขารวยแตกต่างจากคนจน ดังนั้นหน้าที่ของคุณขยาย mindset ขยายแก้วของคุณนั้นซะ หรือจะเปรียบเทียบอีกอย่างหนึ่ง ถ้าความสำเร็จเปรียบเสมือนเครื่องบินแล้วล่ะก็ mindset จะเปรียบเสมือนรันเวย์ค่ะ ถ้าเราต้องการความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ หรือต้องการเครื่องบินลำใหญ่ แต่เรามี mindset ที่คับแคบ หรือมีรันเวย์ที่เล็กและแคบนั้น แน่นอนเครื่องบินลงจอดไม่ได้แน่ๆค่ะ ดังนั้นเราก็เลยต้องมีสนามบินที่ใหญ่ เราต้องมี mindset ที่ขยาย อย่าเป็นคนที่จำกัดความคิดของคุณเป็นเพียงแค่ fix mindset คนที่เขาประสบความสำเร็จ 1% เขามี mindset ที่ใหญ่ เทียบเท่ากับสนามบินที่มีขนาดใหญ่เลยล่ะค่ะ และ mindset จะทำให้คุณสำเร็จได้ คุณก็จะต้องปลูกฝังลงไปให้ถึงลึกระดับใดระดับหนึ่ง ส่วนจะลึกระดับไหน เราลองมาทำความเข้าใจกันดีกว่านะคะ เนื้อหาที่ครูเก๋ได้มาจากหนังสือของคุณพอภัทรพลค่ะ ที่มีชื่อว่า The 1% สิ่งที่คนสำเร็จ 1% ของโลกทำ ส่วนคน 99% อยากรู้ ถ้าเกิดว่าคุณมีโอกาสก็อาจจะไปหาซื้ออ่านเนื้อหาเรื่องนี้จากหนังสือหรือร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปได้เลยนะคะ เรามาต่อกันดีกว่าค่ะ ว่าเราทราบแล้วว่าสิ่งที่เป็นตัวแปรที่สำคัญที่ทำให้คนเราประสบความสำเร็จหรือว่าร่ำรวย หรือมีทรัพย์สินเงินทองในปริมาณที่มากๆ เราจะต้องปรับขนาด mindset ของเราให้สามารถรองรับความร่ำรวยและความมั่งคั่งให้ได้ ในปัจจุบันที่โลกพัฒนาไปอย่างกว้างขวาง ทุกวันนี้บางบริษัทเขาเลือกรับคนเขาไม่ได้ดูที่ใบปริญญาอย่างเดียวแล้วนะคะ บางที่เขาไม่ได้สนใจ IQ ของคุณแล้ว สิ่งที่เขาสนใจคือ mindset ของคุณต่างหากล่ะ หลายๆคนหลายๆบริษัทเลือกพนักงาน หรือเลือกที่จะลงทุน เลือกที่จะทำธุรกิจ เขาไม่ได้ดูว่าเกรดเฉลี่ยเยอะหรือไม่เยอะแค่ไหน เพราะมันบอกได้แค่อดีตว่าคุณเคยเป็นคนเรียนดีมาก่อน แถมก็บอกได้แค่มิติเดียวเรื่องของความสามารถในการเรียนเท่านั้นเอง แต่สิ่งที่จะบอกได้ว่า คุณจะอดทนได้แค่ไหน คุณจะมีความมุ่งมั่นไหม คุณจะทำงานแบบกัดไม่ปล่อยหรือเปล่า หรือคุณพร้อมที่จะพัฒนาตนเองได้มากหรือน้อยแค่ไหน และคุณเหมาะสมที่จะทำธุรกิจหรือทำงานกับบริษัทของเราไหม นั่นแหละค่ะ เขาเลยต้องวัดกันที่ mindset แม้แต่การเลือกคนเข้าทำงาน หากจะต้องคัดหรือว่าตัดสินใจเลือกระหว่างคนที่มีระดับ IQ แบบ IQ เท่ากันเลยนะคะ เอาพูดง่ายๆภาษาที่เข้าใจง่ายๆ คือคนสองคนนี้มีความเก่งเท่ากัน สิ่งเดียวที่จะตัดสินคนคนนั้นได้ นั่นก็คือ mindset หรือว่าความคิดของคนคนนั้นค่ะ ตอนนี้คุณอาจจะยังไม่เข้าใจประโยคนี้สักเท่าไหร่ แต่เมื่อคุณได้เริ่มทำความรู้จัก หรือว่าคุณเองมีโอกาสได้สัมผัสกับคนที่เก่งมากๆ แต่ mindset ไม่ดี กับคนที่เก่งน้อยหน่อย แต่เขามี mindset ที่พร้อมจะช่วยเหลือ พร้อมที่จะเรียนรู้ มีใจที่รักในการทำงาน ถ้าคุณเคยอยู่กับคนแบบนี้ คุณจะเข้าใจว่า นี่เองที่เขาบอกว่า mindset สำคัญมากในการทำงาน ข่าวดีก็คือ ถ้าตอนนี้คุณเป็นคนนั้น คนที่ยังไม่มี mindset ที่ดี คุณรู้ไหมคะ ว่าเรื่องของ mindset เป็นเรื่องที่พัฒนาได้ เราทุกคนสามารถพัฒนา mindset ให้เหมือนกับการออกกำลังกายได้เลยค่ะ แม้แต่คนที่เขาประสบความสำเร็จ ก็ไม่ใช่ทุกคนที่เกิดมาแล้วจะมี mindset ที่ดีเลย เขาก็ต้องค่อยๆพัฒนา ค่อยๆเรียนรู้ ยิ่งคุณอยากประสบความสำเร็จมากเท่าไหร่ คุณยิ่งต้องพัฒนา mindset ของคุณให้มีมากขึ้นเท่านั้น แน่นอนว่าโชคชะตาไม่ใช่เรื่องของโอกาส แต่มันเป็นเรื่องของการเลือก และก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะตัดสินใจเลือกโอกาสที่ดีให้กับชีวิต คุณต้องมี mindset ที่ดี คุณต้องมีแนวคิด แนวคิดที่พร้อมจะพัฒนา และถ้าคุณมีสิ่งนั้นเมื่อไหร่ นั่นแหละค่ะ จะทำให้ตัวคุณเองสำเร็จได้ไวยิ่งขึ้น ใครในที่นี้บ้างคะ ที่เคยตั้งความฝันเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นปี คุณมีเป้าหมายและคุณก็ตั้งใจว่าคุณจะทำเป้าหมายของคุณให้ประสบความสำเร็จ แต่อย่าลืมนะคะ ว่านี่คือเดือนสุดท้ายของปีแล้ว ความฝันที่คุณคิดไว้ คุณทำไปถึงไหนแล้วคะ และในหนังสือเขาให้วิธีการด้วยนะคะสำหรับคนที่ทำตามความฝันแล้วความฝันนั้นอาจจะยังไม่สำเร็จ หรือคุณอาจจะมีความฝันหรือเป้าหมายใหม่ๆ คุณค่อยๆทำไปได้ค่ะ เพื่อที่คุณจะถึงวันที่ประสบความสำเร็จ แต่หลักการหนึ่งคือคุณจะต้องเป็นคนกัดไม่ปล่อย หมายความว่าคุณจะต้องเป็นนักลงมือทำตัวยงเลยล่ะค่ะ ในหนังสือเล่มนี้มีมาฝากทั้งหมด 8 วิธี เพิ่มความสามารถในการกัดไม่ปล่อยของคุณ ข้อที่ 1 คุณต้องมีฝันในระดับจิตใต้สำนึก เริ่มต้นจากการมีความฝัน มีเป้าหมายเป็นจุดเริ่มต้น คุณต้องรู้สิ่งที่คุณต้องการให้ชัดเจนก่อน เขียนมันออกมาให้ครบถ้วน แล้วอย่าลืมทำตามกระบวนการ ทำตามเป้าหมายของจิตใต้สำนึกด้วย ตอกย้ำซ้ำๆค่ะ พูดกับตัวเองทุกวันได้ยิ่งดีว่าเป้าหมายของคุณคืออะไร ฉันจะมีบ้านหนึ่งหลัง ราคา 5 ล้านบาท ภายในเดือนเมษายน 2568 ยกตัวอย่างนะคะ อันนี้เป็นการบอกระยะเวลาบอกสิ่งที่คุณอยากได้ และระบุลงไปในชัดเจนเลยว่าคุณจะได้สิ่งนั้นเมื่อไหร่เดือนไหนวันที่เท่าไหร่ เห็นไหมคะ จิตใต้สำนึกของคุณจะเห็นภาพนี้อย่างชัดเจน ลองประกาศเป้าหมายของคุณดูค่ะ ว่าตอนนี้คุณต้องการอะไรกันแน่ ข้อที่ 2 growth mindset คุณจะต้องเชื่อก่อนว่าคุณทำทุกอย่างได้ ทุกอย่างเรียนรู้ได้ ไม่ว่าจะมีเงื่อนไขอะไรก็ตาม คุณสามารถที่จะฝึกฝน ไม่ว่าคุณจะเก่งหรือไม่เก่งไม่เป็นไร การพัฒนาตนเองเป็นเรื่องของการทำต่อเนื่องและสม่ำเสมอ ถ้าตอนนี้คุณยังไม่เก่งมาก แต่คุณฝึกที่จะทำซ้ำๆในทุกๆวัน คุณจะค่อยๆเก่งค่ะ และที่สำคัญอย่าไปเปรียบเทียบตัวเองกับใครนะคะ เก่งในที่นี้หมายความว่า คุณพัฒนาและเก่งกว่าตัวคุณเองในเมื่อวาน แค่นั้นก็ให้คุณดีใจและขอบคุณตัวเองได้เลยค่ะ ข้อที่ 3 คุณจะต้องแฮงเอาท์กฎค่าเฉลี่ย จำเป็นมากๆที่คุณต้องแวดล้อมไปด้วยคนที่เขามีอาชีพหรือว่ามีความรู้หรือว่ามีทัศนคติหรือมีสิ่งที่คุณอยากเป็น คุณจะเป็นค่าเฉลี่ยของ5คนที่คุณรายล้อมไปด้วยตัวคุณ ถ้าคุณคบกับคนเก่ง คุณจะกลายเป็นคนเก่ง ถ้าคุณคบกับคนไม่เอาไหน คุณก็จะติดนิสัยเขา ถ้าคุณคบกับคนมีความรับผิดชอบ คุณก็จะเป็นคนนั้นค่ะ ถ้าวันนี้คุณอยู่ท่ามกลางคนขี้เกียจ มันยากมากที่คุณจะกลายเป็นคนขยัน ดังนั้นพาตัวเองไปอยู่ใกล้กับคนขยัน คนที่มีความฝัน คนที่มีความมานะพยายาม คนที่กัดไม่ปล่อย ถ้าคุณหันมองรอบตัวแล้วคุณไม่เจอ ไม่ต้องกังวลค่ะ ทุกวันนี้คุณเลือกคบคนได้จากโทรศัพท์มือถือนี่แหละค่ะ อย่างเช่นพอดแคสต์ก็ได้ หนังสือก็ได้ เรื่องราวของคนสำเร็จก็ได้ ครูเก๋เชื่อแน่ว่าถ้าคุณเข้ามาฟังคลิปในช่องพอดแคสต์ครูเก๋สเตชันแปลว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่รักในการพัฒนาตนเอง เพราะคุณรู้อยู่แล้วว่าคลิปในช่องของครูเก๋จะลงเกี่ยวข้องกับเรื่องที่จะทำให้คุณพัฒนา ไม่ว่าจะเป็นความคิดเรื่องการหารายได้เรื่องทัศนคติ ครูเก๋จะเอาเรื่องราวดีๆมาฝากทุกๆคนอยู่เสมอ ถ้าคุณฟังอยู่แปลว่าตอนนี้เราเป็นเพื่อนกันแล้วนะคะ ข้อที่ 4 ศึกษาคนที่มี AQ ให้คุณลองไปค้นประวัติของบุคคลที่สำเร็จที่เขามี AQ สูงค่ะ ศึกษาเรื่องราวของเขาให้มากๆ นอกจากคุณจะได้เรียนรู้ได้แรงบันดาลใจแล้ว คุณก็จะค่อยๆมี AQ สูงตามเขาไปด้วย ศึกษาและคิดตามว่า ถ้าคุณเจอสถานการณ์แบบเดียวกันกับเขา คุณจะทำยังไง ลองดูว่าคนเก่งเวลาที่เขาเจอสถานการณ์ เขาแก้ปัญหาแบบไหน สถานการณ์ของคุณอาจจะไม่ได้เหมือนเขาเป๊ะๆ แต่การที่คุณเห็นเคสตัวอย่างเห็นกรณีต่างๆ มันจะทำให้คุณนำมาปรับใช้กับชีวิตของคุณได้ง่ายขึ้น ข้อที่ 5 ฝึกสติ คุณจะต้องรู้เท่าทันทุกเหตุการณ์ คุณจะต้องฝึกตัวเอง ให้คุณเห็น ให้คุณรู้ ให้คุณเข้าใจในจิตใต้สำนึกของคุณจริงๆ ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น มันไม่ได้เกี่ยวว่าเหตุการณ์นั้นเล็กหรือใหญ่ มันเกี่ยวกับว่าคุณมองเหตุการณ์นั้นยังไง คุณเข้าใจเรื่องราวมากแค่ไหน คุณมีสติ คุณอยู่กับปัจจุบัน คุณตอบสนองไปในทางที่ดีมากหรือน้อย นั่นต่างหากล่ะคะ คือการฝึกสติที่แท้จริง ข้อที่ 6 อย่าลืมที่จะโฟกัสที่ระหว่างทาง บางคนตั้งใจอยากประสบความสำเร็จ ก็ตั้งใจทำทุกอย่างด้วยความเครียด ฉันจะเอาให้ได้ ฉันจะสำเร็จให้ได้ ฉันต้องทำได้ ฉันต้องหาเงินเก่ง ฉันจะต้องไม่เป็นหนี้ ฉันจะต้องมีบ้าน ฉันจะต้องมีรถ โอ้โห ถ้าเป็นแบบนั้นกว่าที่คุณจะสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ คุณน่าจะเครียดไปซะก่อน ดังนั้นการโฟกัสระหว่างทางคือไม่ว่าตอนนี้ คุณจะอยากสำเร็จในเป้าหมายที่คุณตั้งไว้ คุณมีกระบวนการมีเป้าหมายในใจ แต่การลงมือทำของคุณจะต้องเป็นค่อยๆเป็นค่อยๆไป คุณกัดไม่ปล่อยก็จริง แต่ว่าถ้าคุณทำแบบไม่มีความสุข สิ่งที่คุณได้รับมามันก็จะเป็นสิ่งที่ได้มายาก แต่ถ้าคุณทำไปเรื่อยๆ ทำแบบสบายๆ แต่ไม่เลิกทำมีวินัยสม่ำเสมอ ความสำเร็จที่เกิดมาจากความสุข มันจะมาได้ง่ายกว่า และที่สำคัญมันจะอยู่ได้ยาวนานและยั่งยืนกว่าค่ะ ข้อที่ 7 ทำอะไรท้าทายมากขึ้นในทุกๆวัน ฝึกที่จะออกจากคอมฟอร์ตโซน ลองใช้ชีวิตแบบทำอะไรที่คุณไม่เคยทำ ลองทำในสิ่งที่แปลกใหม่ มันจะทำให้คุณรู้ว่าจริงๆแล้ว ชีวิตนี้โลกนี้ยังมีอะไรท้าทายให้คุณต้องใช้อีกเยอะ และที่สำคัญสมองของคุณจะได้รับการกระตุ้น มันจะทำให้รู้สึกเรียนรู้และพัฒนาตนเองอยู่เสมอ การพัฒนาการเจอสิ่งใหม่ สมองของคุณจะยิ่งท้าทาย เกิดไอเดีย เกิดความคิดสร้างสรรค์ สิ่งบางอย่างที่คุณไม่กล้าทำ อย่างเช่น คุณอาจจะไปเดินห้างแล้วคุณไม่เคยเข้าลิฟต์ แล้วก็เดินขึ้นบันได เพราะคุณกลัวการขึ้นลิฟต์คนเดียว คุณก็ลองดูว่าคุณลองใช้ลิฟต์คนเดียวดู หรือคุณอาจจะใช้ลิฟต์บ่อยแล้ว อาจจะลองเปลี่ยนจากการใช้ลิฟต์มาเป็นวิธีการเดินบันได เพื่อเป็นการออกกำลังกายดู หรืออะไรก็ตามที่คุณยังไม่เคยทำ ให้ทำเพื่อเป็นการพัฒนาตนเอง และนี่แหละค่ะ จะเป็นสิ่งที่เพิ่มศักยภาพในตัวคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัว ข้อที่ 8 ค่ะ ง่ายมากๆ ความสำเร็จทำซ้ำได้ ดังนั้นข้อที่ 8 ก็เลยเป็นการฝึกตั้งแต่ข้อที่ 1 จนถึงข้อที่ 7 และทำแบบนี้ซ้ำๆกับเหตุการณ์หรือเป้าหมายที่คุณตั้งเอาไว้ ตั้งเรื่องอะไรไว้ก็ทำเรื่องนั้นตั้งแต่ 1 ถึง 7 เสร็จแล้วก็ฝึกทำเรื่องนั้นซ้ำๆ แล้วก็ใช้เรื่องนี้กับเป้าหมายข้อต่อๆไปของคุณ แน่นอนว่าคุณไม่ได้มีเป้าหมายเรื่องเดียวในชีวิต คนทุกคนมีเรื่องที่ตั้งใจและอยากจะได้ และตั้งความหวังกับเรื่องนั้นเอาไว้เรียบร้อยแล้ว ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเลือกเรื่องไหนที่สำคัญที่สุดมาทำก่อน ส่วนเรื่องอื่นๆ คุณก็จะทำติดตามมา นี่แหละค่ะเหตุผลที่คน 1% เขาประสบความสำเร็จ เขากัดไม่ปล่อย เขาเลือกที่จะทำเรื่องที่สำคัญกับชีวิตของเขาก่อน แล้วหลังจากนั้นเขาก็พัฒนาตนเองขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งคุณได้ทำเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่สำเร็จแล้ว ให้คุณขอบคุณตัวเอง เขาเรียกว่าเป็น small win ความสำเร็จเล็กๆนี่แหละ จะทำให้คุณเกิดความภาคภูมิใจในตัวเอง ยิ่งคุณขอบคุณตัวเองเท่าไหร่ คุณจะภาคภูมิใจ จิตใต้สำนึกของคุณมันจะจดจำแต่ถ้อยคำเชิงบวก หรือถ้าใครนึกไม่ออกว่าจะใช้คำพูดขอบคุณ จะใช้คำพูดเชิงบวก หรือจะพูดยังไงให้จิตใต้สำนึกของตัวเราเองรู้ว่าเราเองเป็นคนเก่ง เป็นคนมีความสามารถ คุณก็เข้ามาดูในช่อง podcast ครูเก๋สเตชันได้ กดที่คำว่า playlist ข้างบน มันจะมี playlist หนึ่งที่เป็นเฉพาะเรื่องของโปรแกรมจิตโดยเฉพาะ คุณสามารถเข้าไปเลือกดูได้ค่ะว่าคุณอยากจะได้คำพูดแบบไหน คุณอาจจะฟังซ้ำๆก่อนในตอนแรก แล้วเมื่อคุณจดจำได้ก็ค่อยเอาไปฝึกพูด ให้เป็นแบบสไตล์ของคุณเองนะคะ เพราะว่าครูเก๋ยอมรับเลยว่าครูเก๋โปรแกรมจิตตัวเองทุกๆวันค่ะ เพราะตั้งแต่ทำมามันทำให้จิตใต้สำนึกของเรานิ่ง มันทำให้เรายิ่งมีความมั่นใจภาคภูมิใจ และยิ่งจิตใจของเราสงบ เรามั่นใจเราฝึกทำสิ่งเหล่านี้อย่างสม่ำเสมอ กลายเป็นว่าเรื่องที่เราเคยคิดว่าเงินทองหายาก กลับกลายเป็นเรื่องง่าย โอกาสดีๆในชีวิตหลั่งไหลเข้ามาและครูเก๋เองก็มีสมาธิในการทำงานเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ก็แต่ละคนอาจจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้ เพราะเรื่องราวต่างๆ มันอาจจะเกิดกับคุณหรือไม่เกิดกับคุณ เพราะว่าคนที่ประสบความสำเร็จเขาก็ไม่ค่อยได้เชื่อใครหรอกค่ะ เขาเชื่อมั่นในตัวเขาเองและเขาก็ลงมือทำให้เขารู้ว่าสิ่งนั้นจริงหรือไม่จริงด้วยตัวเอง สมมุติว่าทำแล้วมันไม่ work ทำแล้วมันไม่ใช่ อย่างน้อยเราก็จะได้ภูมิใจว่าสิ่งที่เราตัดสินใจแล้วทำแล้วเรื่องนี้มันไม่ work ก็ยอมรับว่ามันไม่ใช่ แล้วก็เปลี่ยนไปทำเรื่องใหม่ แล้วก็สร้างความสำเร็จใหม่ไปเรื่อยๆแบบนั้น เท่านั้นเองค่ะ อย่างน้อยไม่ต้องมาให้ใครมาบอกเราได้ว่าโอ๊ยไม่น่าทำตามคนนั้นเลย ทำตามคนนั้นแล้วไม่สำเร็จ โอ๊ยฉันทำตามคนนี้ แล้วในที่สุดก็ไม่สำเร็จ หรือมาพูดว่าโอ้รู้แบบนี้ทำตามคนนั้นไปตั้งนานแล้ว เพราะคนนั้นสำเร็จและรวยไปตั้งนานแล้ว เห็นไหมคะ มันไม่ใช่เรื่องที่เราต้องไปโทษใครหรือว่าใคร ความสำเร็จเป็นเรื่องส่วนตัว คุณอยากรวย คุณอยากมีเงิน คุณอยากมีรายได้ คุณอยากประสบความสำเร็จ ตัดสินใจแล้วลงมือทำ หนังสือหรือพอดแคสต์หรือเรื่องราวที่เอามาเล่า ก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ส่วนคุณจะทำได้หรือไม่ได้ ก็เป็นเรื่องของตัวคุณเช่นเดียวกัน แต่ยังไงซะครูเก๋เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ และครูเก๋ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ชื่นชอบและติดตามช่องพอดแคสต์ครูเก๋สเตชัน ถ้ามีข้อคอมเมนต์อะไรพิมพ์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ แล้วมีเรื่องราวดีๆอะไรใหม่ๆ ครูเก๋จะเอามาเล่าให้ฟังอีกค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ